ครับท่านชมรายการอโรคยาอยู่นะครับ ช่วงนี้เรากำลังคุยเรื่องต้นสายปลายเหตุของอาการ เลือดออกตามไรฟันเนี่ยนะ
ครับ
คือต้นเหตุมันมีหลายอย่างนะอย่างเช่นว่ามันบาดเจ็บจากแปรงสีฟันที่ขนแปรงมันแข็งและเยินนะแล้วเราไม่เปลี่ยนหรือพวกใช้ไหมขัดฟันเนี่ยไม่ระมัดระวังเลยครับ
ใช้ไม้จิ้มฟัน
เออไม้จิ้มฟันก็เสือกติดเหงือกก็ได้
ที่ติดเชื้อ อ่า
ขาดวิตามินซีแล้วก็ไข้เลือดออก เดงกีเป็นยังไงอาจารย์คดีไหมเดงกี
ไม่ใช่ คือมีไข้เลือดออกเนี่ย นะครับซึ่งทำให้เลือดออกตามไรฟันด้วย
อ่าอ่า
นะครับเขาถึงห้ามกินน้ำหวานสีแดงเวลาเป็นไข้เลือดออก
อ๋อ อ่ามันจะไม่รู้เลย
ครับมันก็นึกว่าเลือดมันก็ส่งให้เกิดอาการเป็นพิษขึ้นมาได้
อ๋อเดงกีเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็กลไกของการ เกิดลิ่มเลือดผิดปกติ
ครับนี่แหละ
อื มไอการดูแลเขาบอกว่าต้องปรึกษาหมออยู่แล้ว
คืออย่างนี้เราดูแลแบบชาวบ้านเนี่ยนะ
ฮะ เออเออ
หาน้ำมันงาน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกอมให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้แล้วก็บ้วนทิ้งแล้วก็แปรงฟันเรื่อยๆ
อ่า อ่า
อาการอักเสบก็จะหายอันนี้แบบแบบฝรั่งนะครับ
ครับ
ถ้าแบบไทยดั้งเดิมเลยเขาจะใช้รากไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่ารากคน คนทาไม้คนทา
อ๋อไม่คนทา
ไม้คนทาเนี่ยต้นมันจะเป็นหนาม นะครับเวลาอยู่ในป่าเนี่ยคนก็จะถางมันทิ้งเพราะว่าเดินป่ามันชอบเกี่ยว
เออ เออใช่ใช่ใช่
นะครับแต่รากมันเนี่ยแก้พวกเหงือกอักเสบฟันอักเสบดีมาก
เออ รากคนทานี่นะ
ใช่ครับเอามาทุบๆหน่อยแล้วก็ต้มต้มน้ำดื่ม
อืม พวกบ้านนอกเวลาเจอเก็บไว้เออ
ต้มไม่ใช่ดื่มนะต้มแล้วก็อมปะอม
อม อมอย่างเดียวนะ
เพราะมันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อเชื้อแบคทีเรียอะไรได้ดีมาก
รากคนทานี่นะ
ใช่ครับ
เออพูดถึงไอ้เรื่อง การใช้ไอ้ไอ้ไอ้ก้าน ไม้ต่างๆเนี่ย
ใบคอยมาถูฟันก็มี
ก้านข่อย
เออไม่ใช่ใบคอยก้าน
ก้าน
ก้าน
คอย
ข่อย
คอยเลยอ่ะ
เออที่แขกเขาเอามา สีฟันเนี่ย
ไอ้พวก เออพวกแขกชอบ
อันนี้เนี่ย มันเป็นยังไงอาจารย์
ก็ข่อยนี้มันก็เป็นตัวที่ทำให้เหงือกเหงือกกับฟันมันสมานกันดี
อืม
ไม่ค่อยแตกสามัคคีกัน
อืม
นะครับแต่ ตัวฆ่าเชื้อกลับเป็นไม้ไม้คนทา
อ๋อ
นะครับซึ่งไม้คนทาก็เป็นไม้สีฟันชนิดหนึ่งนะครับในสมัยพุทธกาลก็ใช้กันมา
อืมอืม
นะครับ
เอาไปทุบๆรถสีอ่ะ
อ่าคือมีสองด้านด้านหนึ่งเหลาให้แหลมด้านหนึ่งทุบให้เหมือนพู่กัน
เออเออเออ
อ่าเอาไว้เคี้ยว
เออเออ
เคี้ยวทำความสะอาดฟันแล้วมันก็ฆ่าเชื้อเสร็จเลยนะส่วนไหนด้านแหลมๆก็ตรงไหนมีเศษอาหารติดก็ก็ใช่เนี่ยพระสมัยโบราณก็ใช้อย่างนี้
เออ เอาไปแซะแค่ฟัน เออเราไม่รู้เนี่ย
ครับ
แต่แต่ไอ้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 ต้นไอ้เนี่ยที่แขกเอามาสีฟันเนี่ย
ราก ต้นคอยต้นคอย
ต้นข่อยเนี่ย
ก้านคอยอ่ะ
ก้านข่อยเนี่ย
อ่า
มันเป็นยังไงได้ใบผลประโยชน์ไหม
คือข่อยเนี่ยมันมันเป็นตัวทำให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมียางละ
เดี๋ยวมีโทรศัพท์มาเดี๋ยวเขาจะรอนาน
เหรอเชิญ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อ๋อผมชื่อสิริชัยครับ
อ่าอยู่แถวไหนอ่ะ
ผมอยู่อ่าตำบลพีล็อกทองผาภูมิอะครับ
ทองพระภูมิเหรอ
ครับผมครับผม
การบุรีเหรอ
ครับครับครับ
เอาเอาสุริชัยมีอะไรว่ามาเลย
อ๋อคือผมเป็นโรคความดันนะครับ
ดันสูงดันต่ำ
ความดันสูงครับ
คืออย่างนี้คุณเป็นโรคความดันเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลใจหมอเขาก็ให้ยามาอยู่แล้วใช่ป่ะอยู่ๆคนคุณไม่รู้เองหรอกว่าคุณความดันคุณต้องไปโรงพยาบาลมาแล้วเวลาเป็น
อ่า
ครับผม
ความดันเนี่ยหมอเขาให้ยาคุณก็ก้มหน้าก้มตากินไปอย่าเที่ยวไปหาสมุนไพรมากินซ้ำเติมอีกเข้าใจไหมมันจะดันต่ำมันอันตราย
ครับผม
อ่าอ่า
ครับผมครับ
อ่าแต่ปัญหาของคุณตอนนี้มันไม่ใช่แค่ความดันนะครับปัญหาของคุณคือคุณมีพยาธิใบไม้ในตับ
อ๋อครับ
นะครับมีวิธีรักษาอยู่สองแบบนะครับ
ครับ ครับผม
แบบที่หนึ่งคุณต้องหาเม็ดฟักทองที่คั่วอบกระเทาะเปลือกแล้วนะ กินวันละร้อยเม็ด
อ๋อครับผม ครับครับ
ติดต่อกันสักสามสิบวัน
ครับผม
แบบที่หนึ่งแบบที่สองเนี่ยถ้าคุณหาต้นคนทีได้ แถวจังหวัดกาญนี่มีเยอะนะครับอยู่ในป่าก็ยังมีเลยเป็นเป็นคนทีป่าหรือแถวนั้นเขาเรียกสักขี้ไก่
ต้น อ๋อที่เป็นหนามๆนะครับ
สักขี้ไก่นะครับ คุณถามพวกป่าไม้แถวนั้นเรียกกันน่ะเขาพาคุณไปได้
ไม่ไม่ต้น อ๋อครับผมครับผม
กินใบคนทีนะครับเช้า วันละสิบใบอ่ะกินไปเถอะ
ครับผมครับผม
นะครับหรือคุณจะกินให้หายไวหน่อยก็กินมันยี่สิบใบเลย
เอามาปลูกที่บ้านแล้วเลย
นะครับ
ครับผม
สักสิบวันไอ้พยาธิใบไม้ในตับก็หายไวกับเม็ดฟักทองเยอะ
ครับผม ครับผมเออแล้วเวเวลาไอ้ตรงข้อเข่าอะครับข้อเข่าข้างซ้ายอะครับเวลาเดิน ขึ้นบันไดอะไรเนี่ยมันมันมันชอบปวดอะครับมันเป็นเพราะอะไรครับ
คืออย่างนี้เวลาที่คุณมีปัญหาที่ตับมันจะมาฟ้องที่ข้อเข่า
ปวด
เป็นจุดจุดฟ้องของมันจุดรายงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณแก้เรื่องพยาธิใบไม้ในตับไอ้ข้อเข่าที่ปวดก็จะหายไปด้วย
อ๋อ ครับผม อ๋อครับผมครับผม
อ่า นะส่วนเรื่องความดันคุณไม่ต้องกังวลหรอกหมอให้ยาคุณก็ก้มหน้าก้มตากินไป
ครับผมครับผมมันไม่มีทางหายเลยเหรอครับเป็นโรคความดันนะมันไม่มีโอกาสได้หายเลยเหรอครับ
นะอย่าไป อะไรนะ
มี
มีแต่อยู่ที่ว่าคุณรักษากับใครอ่ะถ้ารักษากับหมอก็ไม่หายต้องกินไปช่วยชีวิตแหละ
โอ้โห
นะครับแต่ถ้าคุณรู้ต้นเหตุของมัน
แล้วจะไปรักษาที่ไหนให้มันหายขาดนะครับ
อะไรนะ
ไปรักษาที่ไหนให้มันหายขาดขาดนะครับ
รักษาเองนี่แหละคุณต้องรู้ต้นเหตุว่าสาเหตุของคนมีความดันน่ะหนึ่งเกิดจากมันมีหินปูนไปเกาะตรงรอยต่อกระเพาะ
อ๋อ
กับลำไส้เล็ก
ครับผม
นะครับสองก็คือ
ครับ
การที่มีความดันก็มาจากมีอุจจาระตกค้างในลำไส้ใหญ่
อ๋อ
คุณถ่ายทุกวันไหม
ท้องผูกหรือเปล่า
ถ่ายทุก ถ่ายทุกวันครับถ่ายทุกวันครับ
ฮะ ถ่ายจำนวนเยอะไหมเดี๋ยวเช็คดูกันละ
ก็ก็ปกติอะครับ
สีอะไรสีเหลืองสีดำสีแดง
ก็มันมันอยู่ที่อาหารการกินนะครับ
อ่าโอเคผมยอมรับว่าคุณขับถ่ายดีไม่มีปัญหาจากลำไส้ใหญ่นะครับแต่คุณมีปัญหาที่หลอดเลือด
ครับผม
ในหลอดเลือดของคุณมีขยะในหลอดเลือดเยอะ
อ๋อ
คราวนี้หลอดเลือดพอมีขยะเยอะเนี่ยมันคุณเคยบีบสายยางรดน้ำต้นไม้บ้างไหมล่ะ
อ๋อ ครับครับ
เวลาบีบแล้วมันจะพุ่งไหม
พุ่งครับ
พุ่งนี่แหละเพราะว่าท่อมันไม่ดีมันถูกบีบอยู่คุณต้องไปหาอ้อยดำอ่ะ
อ๋อครับ
อ้อยดำต้มกับใบเตยดื่ม
แถวเมืองกาญมีไหม
มันจะไปล้างขยะในหลอดเลือด
เมืองกาญมันพอจะหายากสักหน่อยอะครับ
มันเพราะว่า
อ้อยดำอะครับ
ปลูกอ้อยทำน้ำตาลหมดแล้ว
อ๋อครับ
มีคุณไปแถวหน้ามี
มา
อ้อยดำอ้อยดำ
ผม
อ๋อ
ผมมีลูกศิษย์อยู่เมืองกาญเยอะเขาก็หาได้ลองคุณเพราะคุณไม่สนใจมันไงเดี๋ยวคุณสนใจมันก็จะเจอ
ครับผมครับผม
ไม่ใช่ไปหาน้องอ้อยดำนะ
อ้อยดำอ้อยดำแบบไม่เอาอ้อยขาว
<laughs>
ไม่เดี๋ยวจะไปหาน้องอ้อยดำ
อ้อยอ้อย
<laughs>
ไอ้นั้นใช้ไม่ได้นะความดันจะสูงหนักเข้าไปอีก
อ้อยดำ
นะ
อ้อยดำนี่ใช้ยังไงครับใช้ยังไงใช้ต้มกับใบ
เอามาสับๆกับใบเตยต้มน้ำเข้าไปแล้วก็ดื่มน้ำมันก็จะไปทำความสะอาดหลอดเลือดให้มันสะอาดเนี่ยแล้วมัน
อ๋อ
มันก็ไม่ทำให้เกิดความดันแล้วคุณก็หยุดยาได้
ครับผมครับผม
นะ นี่แหละ
ง่าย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 
ครับครับ
มันง่ายจนเรามองข้ามนะ
อ๋อครับครับ
แต่ก่อนคุณไม่รู้จักมันคุณก็เลยมองไม่เห็นมันเมื่อคุณสนใจมันมันก็จะมาหาคุณเอง
อ๋อ
แล้วต่อไปคุณจะรักน้องอ้อยดำ
โอ้โห
<laughs> น้องดำอ้อย
ต้องแถมน้องใบเตยด้วยนะ
น้องใบเตยโอ้ใบเตยเหรอแน่
ครับผมครับ
อ่า
นอกแน่นอกนี่นะ
นั่นมันอาสยามแล้วคนละคนกัน
ชอบชอบเรื่องนี้ชอบมากชอบมาก
<laughs>
ขอให้บอกเถอะ
อ่าทำไมอ่ะ
ชอบ
พี่ไม่ชอบแล้วไง
อนิจจังสุขังพลัง
มาแล้วเข้าวัดอีกแล้วโอ้ยคุยกับคนใกล้วัดนี่ไม่เคยดีเลยนะ
ครับ
อันนี้จังอยู่เรื่อยนะ
ครับผม
โอเคนะครับคุณสิริชัย
ครับเออแล้วผมพอดีขอหนังสือไปตั้ง หลายเดือนแล้วนะครับ
ในจดหมายคุณใส่เบอร์โทรศัพท์มาด้วยไหม ไม่ได้ใส่ใส่
ใส่มาครับ
วันหลังใส่เบอร์โทรศัพท์มาจะได้โทรกลับไปถามรับไปยัง
มา อ่า
นะ
เพราะว่าผมเคยเช็คกับสำนักพิมพ์อ่ะ
เคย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 มีมีผู้หญิงเคยโทรมาครั้งพอดีผมไม่อยู่อะครับ
เออเออเออ
เออ
ครับผม
อ๋อเขาโทรถามไปแล้วไปยังไง
ไม่อาจจะโทร โทรบอกว่าส่งมาแล้วแต่ไม่รู้ไปหายที่ไหนไง
อ่า เอาละ
มีอย่างนี้บ่อยนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ไม่เพิ่งโทรมาสักสองสามวันที่แล้วเนี่ยครับ
เออ อ๋อ
เพิ่งจะส่งเหรอ
มันยังไม่ไม่คือคุยกันยังไม่ทันเข้าใจเลยครับสายมันตัดไปก่อนนะครับแล้วผมโทรกลับก็
อ๋อ
อ๋อสายถูกตัด
ไม่ได้รับสายอะครับ
อ่า
โอเคครับครับได้ครับ
อืม ครับ
โอเคที่ดูให้นะครับ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
เออว่างๆมาเที่ยว อำเภอทองผาภูมิมาครับอยู่ปีล็อกชายแดนพม่าเนี่ยครับ
ติดชายแดนเลยเปล่า
ติดชายแดนเลยครับ
ผมกลัวไอ้พวกนี้มันมีโรคไข้ป่าไหมอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับช่วงนี้โอ้อากาศเย็นสบายเลยครับ
ไม่มีนะ เหรออ้าวอ้าวเดี๋ยว
ครับผม
โอ้โหนี่ทองผาภูมินี่นะ
ครับ
ข้าวแกงนี่อร่อยมากนะ
ครับผมครับผมมีเยอะ
พริกขี้หนูพริกขี้หนูกะเหรี่ยงโอ้โห
ไอ้ไอ้เหมืองน่ะหมดแล้วยังไงเหมืองเขาไอ้เหมืองอะไรอ่ะ
อ๋อครับ
เหมืองเหมืองปีล็อกเออ
ตักตักเออปีล็อกอ่ะ
เหมืองปีล็อกครับเหมืองปีล็อกไม่ผมผมอยู่ที่หน่วยจัดการต้นน้ำเนี่ยครับมีที่พักอะไรเรียบร้อยเลยครับพักฟรีครับ
อ๋ออยู่ราชการอ่ะต้นน้ำเองอ๋อยุ
อ๋อเขาอยู่ต้นน้ำตรงที่ตำรวจตระเวนชายแดนอยู่สิ
ใช่ใช่ที่โรงเรียนตชด
อ๋ออ๋ออ๋
ครับ
อันนี้อันนี้คุณเป็น
อ
ไม่ทราบอาจารย์เคยมาป่ะครับ
ตชดเปล่า เคย
นี่แล้วจากตชดนะมามีตลาดไอ้ขายข้าวแกงนะโอ้โหเจ้าพระคุณเอ้ยอร่อย
เออ นั่นแหละอีกประมาณสักสามกิโลอะครับถึงตลาดเขาเรียกตลาดอีตองอะครับหมู่บ้านอีตอง
เออ นี่แกงเขียวหวานไอ้ พริกกะเหรี่ยงนะ
ครับผมครับผม
โอ้โห อย่าบอกใครเชียว
บอกไม่บอกไอ้เขาบอกอยู่นี่บอกไม่แห
แล้วจะบอกให้มาไปที่นี่นะพอไปค้างที่นั่นนะ
เอาถามดิถามดิเขาจะพาไปกิน
อะไรรู้เปล่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดินพระจันทร์ขึ้นตอนเย็นเนี่ยนะโอ้โหเจ้าคุณเลย
สวยมากเลย
นั่นแหละครับนั่นแหละครับมันจะมันถ้าอากาศดีๆมันจะเห็นทะเลอันดามันเลยอะครับ
สวยมาก
โอ้เห็นทะเลอันดามันด้วย
อ่าครับอ่ะเดี๋ยวเรา
ครับผม
อ๋อคุณที่ชัยเป็นคนทองผาภูมิเลยกำเนิดหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับผมเป็นคนใต้ครับ
อ๋อแล้วมาทำอะไรที่นี่
ก็ผมมาผมมาอยู่หน่วยจัดการต้นน้ำไงครับ
ข้าราชการ
อ่า
อ๋ออยู่พารากอนนะอ๋อได้ได้ได้
ครับผมครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราเบรกกันสัก
ดีโอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับพัก บักสักครู่ครับ